สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าคำที่ลงท้ายด้วยค่ะ อย่างเช่น 맛있다 อย่างเงี้ยค่ะ มีความแตกต่างกันหรือว่าใช้ต่างกันยังไงกับคำว่า 맛있어 โอเค ถ้าเทียบเป็นภาษาไทยนะคะ 맛있다 คำที่ลงท้ายด้วยตะ คล้ายๆกับคำที่ลงท้ายด้วยว่ะของภาษาไทย อย่างเช่น อร่อยว่ะอย่างเงี้ยค่ะ 맛있다 คือคำแบบนั้น อร่อยว่ะคำว่าอร่อยว่ะใช้เมื่อไหร่เอ่ย เราใช้เวลาที่เราพูดกับตัวเราเองเฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ยเก่งว่ะอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากับเพื่อนที่สนิทสุดๆ หรือกับรุ่นน้อง เฮ้ย อร่อยว่ะกินดูดิน้องเงี้ยค่ะ แบบนั้นได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราพูดกับแม่ค่ะ แม่ อร่อยว่ะอย่างเงี้ยค่ะ จะรู้สึกไม่สุภาพนิดๆใช่ไหมคะ แต่เราพูดว่ายังไงคะกับคุณแม่เราไม่ได้จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้พูดว่าแม่อร่อยค่ะอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าคำว่าค่ะบางทีมันห่างเหินกับคนที่เราสนิทอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราจะพูดว่าคุณแม่อร่อยอ่ะอย่างเงี้ยค่ะ แม่ลองชิมดูสิอร่อยอ่ะอย่างเงี้ยเราใช้คำว่าอ่ะซึ่งตรงนี้ค่ะ ภาษาเกาหลีก็คือ맛있어โอเคไหมคะโอ้맛있어มากอย่างเงี้ยค่ะได้โอเคไหมคะ นี่คือการใช้เนาะส่วนคำว่า맛있어요ที่มีโยเข้าไปก็คือการใส่ขาเข้าไปค่ะ맛있어요ก็คืออร่อยค่ะอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพูดกับใครคะกับคนที่เราไม่สนิท กับคนที่เราเพิ่งเจอเราก็ยังแบบยังรู้สึกว่าต้องการแสดงความเคารพอยู่เนาะก็จะแบบ맛있어요 드셔보세요ลองชิมดูสิคะอร่อยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้คือการใช้เนาะคล้ายๆกับของไทย เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบแล้วเราไประวังใช้นะคะ อย่าลืมนะคะคำว่าตา ถ้าเกิดสมมติเราไปใช้กับคนที่ไม่สนิทอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะรู้สึกว่าเราพยายามกดเขาลง แล้วเขาจะรู้สึกไม่พอใจ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการความสนิทสนม แล้วก็รู้สึกว่าไม่ถึงกับต้องใช้โย เราก็อาจจะใช้ย่อมาเป็นที่ว่าตัดโยออกเฉยๆแต่ไม่ใช่อยู่ในแต่ไม่ใช่ตานะคะ맛있어อย่างเงี้ยค่ะโอเค แต่맛있다ไม่ได้ค่ะ โอเคไหมคะ ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ